เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอัปเกรดโต๊ะทำงานหน่อยนะครับ ก็นั่งทำงาน work from home มา 3 ปีแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะต้องทำงานที่บ้านนานขนาดนี้มาก่อนนะครับ ไม่ได้เข้าออฟฟิศสักที สิ่งที่จะทำนะครับก็คือผมไปซื้อแขนจับจอมาเนอะเดี๋ยวว่าจะติดตรงนี้ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะคอมที่ผมทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ตอน work from home ก็เนื่องจากผมต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานเนาะแล้วโน้ตบุ๊กเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ ลักษณะการทำงานของผมเนี่ยก็นั่งอย่างนี้เนาะคอเราเนี่ยก็จะก้ม ลักษณะมันก็จะก้มเล็กน้อยนะครับ นั่งนานๆเนอะวันหนึ่งเนี่ย10 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับว่าแขนจับจอที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็คือแขนจับจอยี่ห้อ LUMI ที่ผมซื้อมาเนอะ LUMI นะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูวัสดุก่อน เท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือวัสดุพวกเนี้ยน่าจะทำมาจากพลาสติกแข็งนะครับ ดูดีเลยนะครับ สีก็สวยนะครับ อันนี้ตัวที่ผมซื้อมาจะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับตัววัสดุ ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู นี่นะครับ ดันเข้า ดันออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนไปได้ 360 องศานะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมไขล็อกเอาไว้เนอะให้มันหมุนได้แค่นี้ จริงๆ สามารถคลายน็อตตัวข้างในตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้นี่ มันก็จะหมุนได้รอบเลยเนาะแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะเนี่ยโช้คมันนิ่มเลยแหละคือไม่มีติดขัดนะ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะ คือบริเวณตรงคอนี่มันหมุนตั้งได้นี่หมุนมาหา หมุนมาหาก็ได้นะนี่การติดตั้งก็ง่ายนะครับ เขามีคู่มือมาให้ผมว่าคุณผู้หญิงก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับ แต่กว่าจะเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวลอิสระอย่างนี้มันก็ต้องมีปรับบ้างนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าปรับจุดไหนบ้าง จุดแรกนะครับก็คือข้อต่อส่วนที่ 2 ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันเป็นพลาสติก ดึงออกได้ ก็คือจะบอกว่าเดิมเนี่ยตัวแขนจับจอเนี่ยมันกดลงกดขึ้นไม่ได้นะ มันก็จะมีความแข็งระดับหนึ่ง เราก็จะมาหมุนตรงนี้เนาะเนี่ยหมุนไปที่ลบนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวเกณฑ์บอกนะเนี่ยตัวนี้เกณฑ์สีแดงอยู่ตรงนี้นะ ถ้าหมุนลบเยอะๆเนี่ย ตอนแรกเกณฑ์มันอยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะค่อยๆดันขึ้นมาจนแบบสุดนี่เนาะ มันก็จะอ่อนแล้วมันก็เริ่มจะเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ละเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยผมปรับจนสุดเลยนะ ลบจนสุดเลย เพราะว่าถ้าของเดิมเนี่ยตรงกลางหรือว่าบวกเยอะเนี่ย มันจะค่อนข้างแข็ง มันจะกดขึ้นกดลงไม่ได้นะ เนี่ยตรงนี้เรากดได้นะ จุดที่ 2 ที่เราต้องมาปรับเองหลังติดตั้งเนี่ยก็คือจุดนี้เนาะ มันก็คือจุดก้มเงยของตัวจอนะ ตอนมาเนี่ยจอมันอาจจะก้มเยอะเกินไปเนาะ เราก็มาคลายออกนะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อคลายออกหน่อย แล้วหลังจากที่เราปรับระดับได้เนี่ย เราก็มาหมุนคืนให้มันแน่นเนาะ หมดแล้วครับ ปรับแค่ 2 จุดเองครับ ก็คือจุดตรงนี้เนาะ เพื่อให้มันก้มเงยได้ แล้วก็จุดตรงคอตรงนี้เนาะ เพื่อให้หน้าจอก้มหรือเงยได้ตามองศาที่เราต้องการเนาะ ข้อดีอีกข้อที่อยากจะบอกนะ จริงๆมันก็มีในทุกยี่ห้อนะ มันจะมีตัวเก็บสายเนี่ย ตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้ 2 มือก่อน ลักษณะมันเป็นแค่นี้ มันเป็นแค่เขี้ยวตรงนี้เนาะ แล้วมันก็เกี่ยวกับเขี้ยวงี้ เราใส่สายไป ใส่ตามล็อกเนอะ แล้วก็ดันให้สุด แค่นี้มันก็ล็อกแล้ว ข้อเสียจุดหนึ่งนะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ผมเห็นอยู่แค่จุดเดียวเองนะ นั่นก็คือตรงส่วนเนี้ยที่บอกว่าเป็นพลาสติกเนี่ย มันเป็นลักษณะพลาสติกอ่อน พ่นสีเอาดื้อๆเลยเนาะ มันจะเห็นรอยพ่นเลยว่าแบบพ่นแบบพ่นจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยเนียบนะ แต่มันอยู่ข้างในแหละ แต่ที่ concern ก็คือพลาสติกมันค่อนข้างนิ่มเนาะ ใช้ไปนานๆเนี่ยผมว่าอาจจะมีสีลอกแน่นอนเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะเห็นชัดเนี่ย เป็นสีพ่นเลยเนี่ยนะ เป็นสีพ่น นี่ก็เห็นชัดเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่เหลือบนะ แต่ไม่ซีเรียสนะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน มันแค่เรื่องความสวยงามเนาะ ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,690 เนาะ แต่ผมซื้อช่วงที่เขาจัด flash sale นะ แล้วก็มี coin คืนอีก 30% ของ Shopee นะ ผมได้ราคาคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400 บาท โอเคนะ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ จริงๆดูอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ bewell ราคาใกล้เคียงกัน 1,400 1,500 1,600 ประมาณนี้ ผมดูแล้ววัสดุความสวยงามชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ ก็เลยซื้อตัวนี้มา จะบอกว่าตัวนี้คุ้มค่ามากครับ น่าสนใจครับ ใครที่มองหาแขนจับจออยู่ตัวนี้มีความแข็งแรง อ๋อ ต้องบอกก่อน ก่อนหน้าผมซื้อมาตัวหนึ่งนะใน Shopee นี่แหละ ตัวละ 500 กว่าบาท ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหม ตรงคอเนี่ยมันปรับตั้งไม่ได้นะ ปรับตั้งปรับนอนไม่ได้ มันล็อกมาจากโรงงาน มันล็อกมาเบี้ยว ผมก็เลยต้องคืนไปเนาะ เพราะมันใช้งานไม่ได้จริงๆ ไม่ได้แกล้งเขานะ แล้วก็แขนจับจอราคาถูกใน Shopee เนี่ย 200 กว่าบาท 400 กว่าบาท 600 ก็มี ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่นะ คุณไปถามได้เลย มันจะปรับตั้งกับปรับนอนไม่ได้เนาะ ถ้าปรับได้อะก็ลักษณะคือต้องคลายให้มันแบบหลวม แล้วคุณก็มาปรับตั้ง เล็งให้มันแบบได้ฉาก ได้องศาที่คุณต้องการ แล้วคุณก็มาไขให้มันแน่นตามนั้นเนาะ มันจะแบบขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยตามดั่งใจไม่ได้ แต่ bewell ทำได้นะ bewell รู้สึกว่ามันจะปรับตั้งปรับนอนได้ แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างนี้แหละ ราคาพอๆกัน แล้วแต่ชอบเนาะ หลังจากติดตั้งไปเนี่ย การทำงานของผมเนี่ยก็คิดว่าจะปวดคอน้อยลงเนาะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ